คัตสึที่กรอบนอกนุ่มในแบบแทบไม่ต้องออกแรงเคี้ยวก็ขาดแล้ว คือไม่ต้องบินไปถึงญี่ปุ่นเลยค่ะอันนี้เขาเป็นสูตรมาจากเมืองนิงาตะประเทศญี่ปุ่น แล้วคือถ้าสั่งมาเป็นเซตเขาก็สามารถเติมข้าวผักแล้วก็ซุปฟรีด้วยนะ ของกินเล่นเราสั่งมาเป็นคุระเกะปู ข้างในก็คือจะแน่นๆเยิ้มๆแบบนี้เลยค่ะอร่อยใครชอบกินชีสต้องสั่งคัตสึไส้ชีสค่ะ ชีสเขาให้แบบจัดเต็มมากแบบแน่นๆเยิ้มๆแบบนี้เลย มาร้านนี้ก็คือแนะนำเลยว่าต้องสั่งเซตคัตสึหมูซูวีสั่ง on top มาเป็นข้าวกระเทียมอบเห็ดกรอบด้วย ข้าวจะมีความหอมๆเค็มๆอร่อยดีอะตัวซอสเขาจะมีเป็นคัตสึเข้มข้นกับซอสลูกแพรค่ะนำซอสลูกแพรค่ะจะเป็น signature ของที่นี่มันจะมีความเข้มข้นหอมๆอร่อยเลย หมูคือกรอบนอกนุ่มในแบบแทบไม่ต้องออกแรงเคี้ยว นี่เขามีเนื้อด้วยนะคะแล้วสั่งมาเป็นเซตออสเตรเลีย sirloin on top มาเป็นข้าวอบ butter corn ก็คือหอมๆเนยจะมีเป็นเตามาให้เราจี่เพิ่มเลือกระดับความสุกเองได้เลยค่ะ สั่งมาเป็นเมนูที่เขา collab กับการ์ตูนเรื่องฟรีเลนเป็นแฮมเบอร์กซอสเห็ดรสชาติเข้มข้นแล้วกับชีสยืดมาก ถ่ายด้วยไอศครีมทงคัตสึเราสั่งมาเป็นรสช็อกโกแลตก็คือกรอบนอกนุ่มในแต่เขาไม่ใช่ไอติมทอดเขาชื่อว่าโคโกโรคัตสึนะคะเรามาที่สาขาเซอร์เคิลราชพฤกษ์มีหลายสาขามากๆเลย ชอบกินคัตสึแบบกรอบนอกนุ่มในก็คือห้ามพลาดร้านนี้